สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ ให้ฮัลโหล ก๋วยเตี๋ยวซี่โครงหมูตุ๋นนะคะ ไม่มีขวาน ไม่มีอิโต้สามีถามจะตุ๋นยังไงจะกินยังไง ซี่โครงมันยาว ตุ๋นมันทั้งด้ามนั่นแหละ แล้วก็พอมันเปื่อยเนื้อก็หลุดนะคะ พอซี่โครงเปื่อยเนื้อก็หลุดจ้ะ ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ไฮ สวัสดีค่ะ ทักทายครบทุกภาษานะคะ มานะคะ ก๋วยเตี๋ยวซี่โครงหมูตุ๋น ผักก็ตามมีตามเกิด เส้นบะหมี่หนึ่งก้อนเหลืออยู่ นักอยากกินก๋วยเตี๋ยวก่อนไปทำงานจัดเลย ทันทีทันใด <laughs> อุปกรณ์ในบ้านพร้อม ปกติตั้งใจจะกินปลาส้มนะวันนี้ แต่บังเอิญลืมปลาส้ม เราได้มากินก๋วยเตี๋ยวแทน โอ้ยยาว <laughs> ยาวแท้พี่น้องเอ้ย ให้ พริกยังไม่เผ็ดดีเท่าไหร่ นี่ขนาดปั่นเองนะ <laughs> ยังไม่เปื่อยดีเท่าไหร่ยังกรุบกรุบอยู่เลยกระดูก รีบอยากกินก่อนหิวจัด กินไปกินมาร้อนเหงื่อแตก <laughs> อากาศยาวหนาวมากประมาณ10 องศาได้ ประมาณนะ ทาลิปสติกสีนี้ตายเลยเรา ตายอย่างเขียด ก่อนไปทำงานนะคะกินซะก่อน เวลาไปทำงานก็ มีอะไรก็ใส่ๆไปก่อนไป3-5 ชั่วโมงหรอก <laughs> คือเดือนเขาทำงานกันไม่เยอะ เขาทำกัน วันละ5-6 ชั่วโมง ก็พัก เวลาพักมากกว่าเวลาทำงาน รับเงินเดือนมากกว่าบ้านเราแต่เวลาพักเยอะกว่า เน้นพักผ่อน เยอะๆพักผ่อนร่างกาย แล้วก็ พักผ่อนสมอง จะได้อายุยืน <laughs> เวลาไม่สบายจะได้มีภูมิต้านทาน คนที่นี่ภูมิต้านทานเขาดีเนาะเป็นโควิดก็ไม่ค่อยเป็นไร โควิดก็เป็นเยอะ <coughs> เยอะกว่าบ้านเรามาก แต่เขาก็ไม่ค่อยตายกันไม่ค่อยเป็นไรกัน มีแต่พวก ต่างชาติแหละที่เข้ามาอยู่ ติดเชื้ออาจจะตายบ้างเพราะว่าร่างกายมันไม่เหมือนกัน คนที่นี่เขาพักผ่อนเยอะเขาเลยแข็งแรง นอนทั้งวันคนที่นี่ <laughs> ถ้าว่างงานกับนอนกันทั้งวัน คอมเอ็ง
Ingenting.
อะไรพี่วัน
เอาเหรอ
<laughs> Det är ju det jag säger, kolla! Hon